เพื่อโรงงานก็ได้เมื่อก็เช้า
อยู่ใส่ยายเตาง่อยบ่
จ้ะ
อืม
แล้วก็จะด่าเด้อค่ะยายบุญเนี่ย แปลว่าเป็นแม่เฒ่าหมอ
มืดเลยบ่
ซอ เบิ่งเวลาแน่ซอ
คิดไปคิดมา
หมดเวลาหรือยัง
ยายบุญบ่
เออ
กดยืนแล้วกับพี่ห้ายายบุญบ่
ค่ะยายบุญแล้ว
ใกล้สิเป็นเวลาแล้วพี่น้องบอกลูกชายเบิ่งเวลาให้ หมดเวลาแล้วก็เลิก ให้ซุ่มป้าๆเพิ่นสองร้อยห้าสิบครับมื้อนี้เพราะว่าเลิกเที่ยงครับบ่ได้เลิกห้าโมงครึ่ง เลิกเที่ยงวันวันนี้ ซอเบิ่งเวลาให้พ่อหน่อยซอ หมดเวลาหรือยัง ดูเวลาให้หน่อย อ้าว โอเค พอดีป้าเก็บเต็มคูนี่พอดี บ่ฮอดป้าประมาณ ห้าสิบกว่าลังนี่ล่ะ
มันหน่อยมันน้อยพร้อมเด้มันละ
เออบ่พอเฒ่าแก่ปานใด มันก็อยากบางแล้วมันบ่ดกคือช่วงนั้นเนาะ
บางแล้วก็หน่วยน้อยพอ
แม่นเก็บนานพ่อไว้ เป็นหมากกลางหมากปลายละ แต่รอราคาน้ำเฒ่าแก่ก่อนห้ามขึ้นราคาบัดนี้อีกสี่หามื้อยังเก็บเฮา
โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ลังละร้อยกว่าบาทป่ะ
โอ้
เอาไปส่งเขาเจ้าซื้อดอก
ก็ได้ครับ พ่ออัน เขาแก่อันรุ่นพระเจ้าให้
ฮะ
ป้าให้ พระเจ้ามาเก็บเอา
อืม
ลังละร้อย แต่พ่อเนาะสะมันบ่เป็นราคาปานนั้น
มันบ่เป็นได้
อืม
แต่ก็พอได้อยู่เดะล่ะป้า
ก็พอได้อยู่มันนะ
เฮาเฮ็ดหลาย
มันหลาย
เออ
ลายค่ะ
อืมเอาหลายเป็น
ห้วยมื้อละสี่สิบห้าสิบลังก็ได้อยู่
อืมแม่น
มื้อนั้นได้เจ็ด เจ็ดสิบแปดลังเนาะเฮาเก็บเบิดมื้อเนาะป้า พอได้อยู่เด้
ก็ได้เลยเนาะ
ใครก็เฮ็ดนาอยู่
แม่
<laughs> เฮ็ดนาบ่ได้
เห็นหน้ามันก็ บ่ได้เลยเห็นหน้า
<laughs> บ่ได้เงินสามสี่หมื่นเฮ็ดนา
บุเห็นหน้าไปเห็ดกว้างก็เถอะก็บ่ได้อีกสามหมื่นสี่หมื่น
เออ ว้ายหน้า
เออ
สาวไรก็ยังบ่ได้ฮอด ขายฮอดสามสี่หมื่นอยู่ อันนี้เฮ็ดสองสามไร่หนึ่งใครอยู่ ถือว่าผ่านอยู่ดอกมันเป็นราคาก็ได้มันมันออกหลายเฮ็ดหลายข่าว
หลายเงานึงเงานึงมันก็ได้
ครับ เฮ็ดหลายข่าวเลย
เขาเจ้าส่งโรงงานไปเลยสะ กิโลละสามบาทนึง
ผมบ่ได้ส่งโรงงานส่งเถ้าแก่เขาจะเอาไปส่งอุดรครับเขาจะเอาไปขายตลาดใหญ่
เพื่อโรงงานเขาเจ้าก็ยังได้เงินแสนเงินล้าน
ได้อยู่ได้ทำเป็นราคา
เออสามบาทแปดสิบมาขายทีแรกของโรงงานเดี๋ยวนี้สามบาท
อืม
สามบาทสามสิบ
เดี๋ยวนี้บ่
จ้ะ
มันหนักเนาะปลาตัวนั้นเนาะ
เออ
มะเขือใหญ่
ส่วนใหญ่
เก็บพอไว้
เขาเจ้าก็ ยังได้เงินแสนเงินล้านย้อนเวลาแสนอยู่ดิ
อืม แมนแมนแมน มีคนรับรับซื้ออยู่เนาะมะเขือใหญ่น่ะป้า
มันเป็นโรงงานเด้
โรงงานซื้อแม่นบ่
ดอยคำ
เวลาเฮาสิเฮาสิปลูกเฮาต้องไปเข้าโครงการของเขาอยู่บ่
ไปไปเอาเม็ด บาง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 เจ้าเขาเจ้ากะ ปลูกให้พ่อค้า เก็บมะเขืออันมะเขือเฮิมมะเขือพอดีอันก้นขี้ซอดนี่
เออก้นซอดเนาะ
ก้นซอดพอดีเอาเพิ่มนี่กิโลที่แรกมันก็สิบยี่สิบ
โอ้แพงอยู่เนาะ
เออคันไผเอาก้อนหมูได้ได้ดีแล้วก็ลดลงมาสิบกว่าบาทสิบแปดสิบเจ็ด จนฮอดห้าบาทของมือนี่
อืม จักหน่อยก็สิเป็นราคาอีกแล้วเนาะ
อันมะเขือห้าบาทก็พ่อขายหนห้าบาทก็ดี
พอขายเขาเฮาเด้
เงาหนึ่งมันได้ตั้งเท่าใดโล
อืม พอขายอยู่เด้อ นี่ถือผมก็ยังว่าได้อยู่เหลืออยู่ดอก
มะเขือเฮิมมะเขือนะเขาเจ้าขายคนไปปิดมะเขือเรืองให้เขาเจ้า
แม่น เหลือค่าแห้งเหลือค่าน้ำมันก็ยังได้อยู่
ผัก ม้วนไปปิดมะเขือเรืองค่ะมันม้วนใหญ่
มันพอไว้เนาะ
ก็ไว้
มันหน่วยมันเหลืองเจีย
ก้นขี้เหลืองตรงหน่วยแก่แต่ ที่แรกเต็กเขาหยาดกันเพราะยังไม่ได้ได้แก่หน่วยใหญ่เอาโล
ติ เอาเลยว่าติ
หน่วยใหญ่ๆเอาโล
อืมบ่แต่มันใหญ่
อืมโตมากก็เอาจากเรื่องซอดจักน้อยละบาทนี้
ช่วงไหนช่วงเขาญาติกันนะป้า
ฮะ
ช่วงไหน
นี่แหละส่งลัง เกี่ยวข้าวนี่นะเดือน
อืม ต้องปลูกยามหน้าพอดีเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วพอดี
ดำหน้าแล้วบ่ปลูก
เจ้าเอาก้อนก้อนก้อนเกี่ยวข้าว
เอาเข้าดอเท่าเนาะ
เออข้าวดอเขาเจ้า
เริ่มปลูก
ปลูกเขาเจ้าเอาข้าวดอใส่ เขาเจ้าสิปลูกฮะต้องใส่ข้าวดอข้าวกลาง
อืม
เขาเจ้าจะได้ราคาดี
ครับครับ
ช่วงนะฮะ พันพอพอค้าแม่ค้าเขาก็โอ้เล่น
โอ้
บ่ต้องโรงงานก็ดี
ได้ราคาดีเนาะตอนนั้นเนาะ
ขายพ่อค้าอย่างดีซุกเขาก็ซื้อเดือนเขาก็ซื้อให้พ่อค้านะเขากับเขา
ครับ โอ้ ครับครับ
ถ้าไปขายโรงงาน
ปลูกคือเก่าแล้ว
แล้วมันเคยใหญ่แล้ว
ปลูกเก็บข้าวเดียวเด้อเนาะมันใหญ่มันพอไว้พอละป้าถึงเวลาเลยเด้อครับ ถึงเวลาแล้ว เก็บอย่างเดียวถ้าเก็บก็ได้เนาะ สอบมีแห้งห่มซะก่อนเด้อจังกินน้ำกินทาจนจะเอาเงินเด้อเย็นเย็น มันแดด พอละป้า หมดเวลาแล้วล่ะ ครับ
กำลังมั่นอยู่เนาะ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาพอดี
แต่กาแฟขึ้นบ่
กาแฟจะหาดีดบ่
ใช่
นานดีแท้กับแท้
ป้ามากินกาแฟแต่เช้าจะหาดีดมาสั่นบ่อยากเช้า
ไป กาแฟดำได้กินน้ำขี้หม้อกินน้ำลูกเคยกาแฟดำได้มื้อเช้านี้
กำลังได้ที่ โอ้ กินกาแฟดำดิป่ะ
อ่ะ กาแฟดำได้มันละดี
อืม
มันจะดีซ่าจังหน่อย
คุณครับ หมดเวลาละเป็นกำลังซอยกันยมอยู่
มาถึง
กินน้ำซะก่อนจะรับตังค์ได้ป่ะเด้อ
ไม่ได้กินกาแฟพี่โก้หรอก
ใจเย็น
รับตังค์แล้วเมื่อไหร่
อย่าเฝ้ารับตังค์ หมอซ้อเว่า เมื่อรวดบ่รับตังค์ก็ได้มันรับแท่งก็ได้ซ้อ
เมื่อไรค่ะรถผมแบบแค่แล้ว
ทันดีนะ
ก็จะลกที่พ่อเนาะ
อืม ไว้ไว้เด็ดโอ้
เก็บแบบนี้ครับ
มักอันนี้แล้วมันกว่าพ่อมันได้
ส่งตลาดนะ ส่งตลาดง่ายครับ
มันว่าเอาหย่อไอ้เนี่ยเป็นได้บักโซบักเค็มได้
พูนกำลังเจ้าแห่งสิเลือกสิเลือกแห่งเจ้า
โอ้เค็ม
ธรรมดาอารมณ์มัน
ว่า เค็มคือว่าแล้วมันสวยปานมาก
กำลังเจ้าเก็บหมากสุกให้เพิ่นว่า มันจะได้บาหลายมือติปะ บายจักสามมือสี่มือเนาะ
พูดแล้ว
เออมันยังบ่สุกง่ายดอกผมว่าเก็บเขียวออกคักแล้ว
เพราะมันมันเฮาเอาหน่วยเขียวมันขัก
เออบายจักสามสี่มือ เก็บรอบนี้ก็ออกคักแล้ว
มันข้ามเนี่ยบ่
ออกคักเลย
จะเป็นวันศุกร์เขียว
ประมาณพุ่นละปะ จะเก็บอีกรอบหนึ่ง
มาลายมือแล้วตูจึงได้มานำ
ขึ้นน้ำขึ้นปุ๋ย
วิทย์งานตูก่อนแด
ตูพัดว่าได้ไรตูพัดว่าหยุดลายมือบ่ให้ตูไปเสียหญ้าอยู่ยาง
เออไปไปเสียหญ้ายางเด้อ
เพราะว่าดินกำลังอ่อน
เออ มือได้สิไป
เมื่อใดสิไป
เอาสิบคน
มีแต่ ไปปะ
สิบคนสามร้อยห้าสิบบ่ต้องเลี้ยงเนาะ เอาบดมือหรือเอาเครื่องมือป่ะ
เอาเครื่องมือ
เอาเครื่องมือสองร้อยไป
มันจังได้เศร้าเมื่อย
เอาเครื่องมือสองร้อยเอาสิบห้าคนมันจังสิแล้ว
ได้ไผ
นี่แล้วน้ำมูลเอาเฮาก็จะคนแหละอยู่นี่ เก่าเลย
อันนี้สิอยากนับรวมให้มื้อนี้สิกลับตะกอยมื้อนี้อันนี้เดี๋ยวว่าไปมือใด
เออ สิบเก้า
จะไปตะกอยมื้อนี้
สิไปเมื่อไรก็คุยกันแหละเดี๋ยวมาบอกผมเด้อ เสียหญ้ายางไปเลย พอดีเสียหญ้ายางพอดี เครื่องมือมันจังได้พักเนาะ สันบ่ได้พัก อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็
สักลังซ้อ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับกดติดตามให้แน่ช่องไชยา บ้านนาขาม ขั้นนี้ได้สี่สิบลังไอ้ซ้อเบา ขั้นนี้จักลังครับ
เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสามลังขึ้นมา ขาดเจ็ดลังบ่เป็นหยังเฉลี่ยเอาเท่าแก่ก็ได้ สวัสดีครับ